เฮ้ยรู้สึกว่าโอเดนของเราเนี่ยยังไม่มี skin เลยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนสิ โอเดนอ๋อมีสกอ๋อปวดใจปวดจิตปืนม่วงก็ไม่มีปืนแดงก็ไม่มี โอ้แล้วมันเท่จับจิตจับใจจริงๆแม่ อย่างนี้มันก็ต้องจัดแล้ววะโอ้ไม่มีเลยไม่มีเลยเจ้าค่ะ โอเคโอเดนแดงอยู่ไหนเดี๋ยวจัดเลยแล้วกัน เหลือช่องสุดท้ายซะด้วย โอ้โหปวดจิตปวดใจ แม่งออกช่องสุดท้ายปวดหัวโอเคซื้อเลยแล้วก็อะอะ อะ อีกสิบ ซี พี จัดเลยละกันซื้อก่อน ดำเนินรายการชำระเงินสำเร็จโอ้โห ขาดแค่สิบ ซี พี ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะครับผม payment อ๋อสุดยอดโอเคซื้อเลยแล้วกัน นี่ไงโอ้โหเคลียร์ตู้จนได้ กูไม่เคยมีความโชคดีกับเขาเลย แต่มันก็สวยสดงดงาม คุ้มกับราคาที่เสียไปโอ้โห โอ้โหสิบ ซี พี ของเราสุดท้ายนั้น โอ้โห โอ้สวยจริงๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโอเดนของผมนะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นโอเดนนะฮะวันนี้จะมาเล่นอะไรทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับผมว่าจะเป็นปืนอะไรชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปนะฮะเดี๋ยวก็ไปเจอกันอีกทีในเกมเลยละกันเนาะโอ้โหโอเดนสุดเท่ไปไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ
One hour later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับ โอ้ยมาวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปนั่นเองนะครับปืนที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือเจ้าตัว เอ็ม สิบสาม นั่นเองนะครับที่ผมตัดสินใจมาเล่นเพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคนไม่เล่น เอ็ม สิบสาม เลยเพราะอะไรนะฮะผมมีคำตอบให้แน่นอนเพราะว่าผมไปลองเล่นมาประมาณ สองสาม เกมแล้วหลังจากที่ไม่ได้เล่นมันนานใช่ไหมนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนก็เล่นอาพวก เอ เค อะไรพวกนี้โอเดนนะครับพวกนี้นะครับที่คนเล่นกันนะครับแต่ว่า เอ็ม สิบสาม เนี่ยหายไปนานแล้วนะครับผมก็ต้อง มาดูกันว่าเพราะอะไรนะแต่ผมมีคำตอบให้แล้วนะครับเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปได้เลยเดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อน โอเคนะตอนนี้ก็ฟาร์มถือว่าโอเคแล้วแหละนะเดี๋ยวไปจากเมืองนี้กันนะครับเพื่อนผมกดสุ่มทีมมานะครับไม่รู้จักกันนะครับแล้วก็โอเค ใครที่ได้ดูต้นคลิปไปนะครับที่ผมสุ่มโอเดนไปนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเอ้ยเอ้ยเสียงเท้าเสียงเท้าสนั่นหวั่นไหวเสียงเท้าสนั่นหวั่นไหวนี่มายังไงครับเนี่ยโอ้โหเพื่อนเราอ๋อโอ้โหเพื่อนเก็บข้างหลังหมดโอ้โหมาสามตัวเลยเหรอครับเนี่ย โอ้โห คนอื่นนะ ช่องอื่นเขารีวิวโอเดนแดงไปหมดแล้วนะ เหลือช่องผมเนี่ยไม่ได้รีวิวเลย <laughs> มาล่าช้ากว่าคนอื่นนะอีกนะครับผม แต่ก็นั่นแหละนะครับ ถือว่าคนอื่นจะทำแล้วก็ทำไปเถอะ แต่ว่าในช่องผมก็คือเป็นสไตล์ของผมใช่ไหม ใครที่อยากรอดูสไตล์ของผมก็ลองรอดูในอนาคตได้เลยนะครับ มีทั้ง วี อาร์ แล้วก็ เอ็ม พี แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราติดตามชมได้เลยนะ สำหรับ อา โอเดนแดงนะครับผม นี่ก็ เอ็ม สิบสาม ไปก่อนละกันเนาะ เฮ้ย พี่ทำไมได้ยินเสียงอ่ะ เอ้ย โอ้โห ตีนแดง เอ้ย โอ้โห ขึ้นไปแล้ว อย่างนี้ก็สลิงกิ้งของแก้วขึ้นไปเลยนะครับ โอเค อยู่ไหนจ้า โอ้ย นี่ไง งั้นก็ขอโดดข้ามขีดจำกัดเขาเลย มาเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ โอเค มีของให้เก็บเพียบเลย โอ้โห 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 ฟูแล้วเนี่ยเราเนี่ย ฟูแล้วเนี่ย โอเค เพื่อนมารอรับอยู่แล้วนะครับผม โอเค เราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะ หาคนหาอะไรยิงครับ ธรรมดา มาครับ ตอนนี้ซากุระ อุ้ย โอ้โห มีเสียงโอเดงด้วย มีคนเล่นโอเดง อยู่ในโอ้ เพื่อนเราชนไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ข้างบนมีปะ ทำไมเสียงมันแปลกๆนะครับ โอเคเดี๋ยวโอ้ยโอ้แม็กม่วง แม็กม่วน แม็กม่วน เก็บก่อนเลยละกัง เอาเพื่อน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 เราก็เอ้ยเอ้ย โอ้โห ยิงบอมมา โอ้โห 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 ยังหนืด เดินยังเต่าเวนเอ้ย อยู่ไหนจ้า เอ็งมาฆ่าพี่อย่างนี้ นะ วันนี้ผมตั้งใจจะเล่นสลิงอยู่แล้วนะ ผมไม่ ไม่อยากเล่น เอ้ย โอ้ ข้างบนนั่นเองเห็นแล้ว นี่ไงล่ะ โอ้โห เกาะไม่แตก <laughs> ถ้าเป็น เอ เค ที่เกาะแตกไปแล้วเนี่ย ถ้าเอาโดนคเดือขนาดนี้นะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไปตามเพื่อนเลยแล้วกัน มาติดจ้ะ สลิงพี่สลิงมาแล้วจ้ะน้องเอ้ย เพื่อนหายตัว เอ้ย นี่ไง เพื่อนวิ่งผ่านได้ไง เอาโหล เพื่อนเดี๋ยวเราตามให้ เองไปเอาคนข้างหน้าเลยเพื่อน เอ้ย เอา เอา หมุนรอบตัวเองเฉยเลยงง นี่ไงพี่เห็นแล้วน้อง นี่ไงพี่เห็นแล้วน้อง หัวแตกไปดิครับผม โอ้โห อย่างที่บอกนะครับผม วันนี้ผมตั้งใจมาเล่นสลิงนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจมาเล่นปั๊มเป็ดนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเล่นมันนะครับ เพราะมันไม่ถูกโฉลกกับผมจริงๆนะครับ ถือว่าจะเล่นเป็นก็ไม่เอาอยู่ดีนะฮะ โอเค ถือว่าจะเล่นเป็นก็ไม่ได้ว่าจะเล่นตลอด ผมชอบนินจา ผมรักในนินจาอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเล่นแต่มันนะ <laughs> อ่า เจ้าตัวปั๊มเป็ดมันโกงไปสำหรับผมนะ ผมไม่ได้บอกผมเล่นแล้วผมมันจะเก่งนะ แต่ว่าผมไม่ชอบอะ จังหวะเราไปชินกับนินจาแล้วไง จังหวะการเข้า จังหวะการหนี การจุกอย่างเงี้ย เราชินกับนินจาแล้วนะครับ เราไม่ชินกับปั๊มเป็ดนะฮะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนปั๊ม คนเล่นปั๊มเป็ดเยอะนะครับผม แล้วก็ต้องไปแย่งกับเขาอย่างเงี้ย ผมโทรศัพท์ก็ช้านะครับ ไม่สามารถที่จะแย่งกับคนอื่นได้ทันอยู่แล้วนะ ก็เลยเอาเป็นนินจาไปแล้วกันนะ คนเล่นนินจาไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ โอเค ข้างหน้ามีรถ ข้างหน้ามีรถอย่างงี้ เพื่อนยิงไป เพื่อนคุมปืนอยู่นะครับ ยิงเขาดิ ยิงเขาดิ ไอ้รถเอ็งจะหนีไปไหนอะ เอ็งจะหนี โอ้โห โอเค อย่าลงอย่างงี้ก็เรียบร้อยดิครับ อื้อ รถนะครับผมแนะนำนะ ถ้าคุณเห็นว่ารถที่ตามคุณอ่ะมันช้ากว่านะครับรถสีดำอ่ะคือรถที่เร็วที่สุดแล้วนะครับไอ้รถสองสองที่นั่งเมื่อกี้แล้วก็ลองลงมาก็น่าจะเป็นไอ้เอ้ยเดี๋ยวผมค่อยพูดเดี๋ยวผมค่อยพูดแล้วกันเดี๋ยวข้าค่อยพูดนะน้องนะเดี๋ยวก็เหมียวมีฉีกขวาไปตัวนึงฉีกขวาไปตัวนึงโอเคเพื่อนตามไปเลยนะครับเดี๋ยวขอตามก่อนเดี๋ยวขอตามก่อนขอตามก่อนเปลี่ยนแม็กกระสุนสลิงกิ้งของแก้วขึ้นไปสลิงกิ้งของแก้วเข้าไปนี่ไงข้างหน้ามาดิครับก็มาดิขุยก็มาดิขุยโอ้โห damage สู้ <laughs> Fennec ไม่ได้นะแต่ Fennec มันอยู่ระยะใกล้ด้วยเมื่อกี้ของเพื่อนนะครับแต่ของผมก็ นั่นแหละนะอย่างที่เห็นเลย โอเคอย่างเมื่อกี้ผมพูดติดค้างเรื่องรถไว้ใช่ไหมคือถ้าคุณเห็นรถ ว่าคนคนที่ตามคุณอ่ะรถมันช้าอย่างเงี้ย พยายามวิ่งตรงเลยครับตรงไม่อย่างเดียวเลยนะครับรถคุณจะไปไวกว่าเขานะครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะครับถ้าเป็นเป็นผมขับสีดำเมื่อกี้ผมหาทางตรงผมจะไม่โจ๊กนะครับเพราะว่ารถสามคันปืนเมื่อกี้มันวิ่งช้ากว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสี่ประตูสีเทาอันนั้นก็ มันก็แรงอยู่นะแล้วก็ไอ้รถรถรถจี๊ปไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ รถที่มันแบบรถไต่ถังรถไม่ใช่เออรถไต่ถังอะไม่รู้รถอะไรเนี่ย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 คันเนี้ยคันเนี้ยเนี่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 ยนะครับคันนี้ก็เร็วอยู่นะครับแต่ว่าไม่เร็วไม่สู้สีดำอยู่แล้วโอ้โหมาดิครับโอ้ยโอ้โหรีไวท์กลับไปแล้วรีไวท์กลับไปแล้วยังไงเพื่อนยิงบอมไปเอ้าโดนเฉย เกียร์เคโคตรเทพเพื่อนเราโคตรโหดเลย โอ้โห นั่นแหละผมถ้าขับสีดำคุณวิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับวิ่งตรงไปเลยนะครับ <laughs> มันเร็วที่สุดอยู่แล้วนะครับ เอ้ยข้างหน้ามาสิขุยมาสิขุย โอ้โหบอดจ่าบอดน้อย บอดน้อยหอยสังเก็บของก่อนละกัน อันนี้ยังฆ่าไม่เยอะนะเพราะว่ามากับตี้โหดด้วยนะครับเขากดมาสองเขาเราผมขอเข้าห้องมานะครับก็เป็นสามคนนะเขาก็กดมาแค่สามคนเท่านั้นนะครับก็ ถือว่าเป็นสองคนนี้ที่เล่นเก่งมากๆเลยนะครับคือเก่งอ่ะเออผมยิงไม่ทันเลยนะครับ เก่งจริงๆนะฮะโอเคก็ถือว่าโชคดีไปเจอตี้เก่งๆเล่นครับโอเคข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนเอ้ยโอ้โหโกดจ๋าโกดจ๋าป่านะโกดนี่ไงโดดโอ้โหโดด ยิงไม่ได้เลยโดดหยอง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 เลย <laughs> มันโดดหนีเพื่อนเรานะครับแล้วเราก็ทำให้พลอยเรายิงไม่ได้ด้วย แถบหรอแถบแถบหรอมาดิ ก็มาดิขุยก็มาดิขุยอยู่ไหนจ๊ะ โอเค ผมว่าเพื่อนเราจะเก็บเรื่อยไหมผมพูดแล้วเพื่อนเก่งมากครับผมต้องฉีกสักเล็กน้อยนะครับ ฉีกสักเล็กน้อยนะฮะโอเคมีเพื่อนดีก็สบายไปหน่อยนะครับ ไม่ต้องห่วงอะไรมากมายนะครับผมไม่ต้องกลัวตายด้วย <laughs> โอเค บอกว่าเสียงข้างหน้าจะมีนะผมขอฆ่าหน่อยแล้วกันนะน่าจะเป็น เอ เค คนที่ขึ้นคิวฟีดเมื่อกี้นะครับยิงบอทหรือเปล่านี่ไงสวัสดีครับโอ้ ยิงไม่โดนอันนี้ยิงไม่โดนโอ้โห อันนี้ผมยิงไม่โดนเองนะ <laughs> จะไปโทษปืนไม่ได้อันนี้ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับปืนเลยเอาหายไปไหนวะเนี่ยอยู่ไหนซะอยู่ไหนซะสวัสดีซะอ๋อไปไหน โอเคมีรถข้างหลังแต่เขาไม่จอดนะครับเดี๋ยวโอ้ทำไมกู ถือมีดไปตีเขาโอ้เขาหนีได้เลยโอ้ยโอ้โหบีบแตรใส่ด้วย มึงคิดว่ากูจะยอมมึงไหม อ๋อมาบีบแตรใส่หน้าอย่างงี้อย่างงี้ก็สเก็ตบูดตามเลยแล้วกันนะครับ ผมตามถึงสุดเลยอะเออมาดิแม่งบีบแตรใส่หน้าผมเหมือนย่อเย้มึงฆ่ากูไม่ได้เลยโง่อย่างเงี้ยแล้วผมก็ตามมาแล้วไงแล้วผมก็ตามมาแล้วไงจังหวะนี้มันอยู่ไหนนะครับ โอเคมันเลี้ยวขวาขึ้นไปตรงเลินหินข้างหลังนู้นผมเบรกสเก็ตบอร์ดกันเลยเดี๋ยวเขารู้ว่าผมตามมานะครับนี่สลิงกิ้งของแก้วขึ้นไป นะครับ เอ๊อยู่ไหนนะเมื่อกี้มันเสียงจอดอยู่แถวนี้นะผมไม่มั่นใจว่าอยู่ตรงไหน โอเคเพื่อนยิงอยู่ เอ้ยโอ้นี่ไงรถแต่เขาอยู่ไหนนั่นเอง วิ่งขึ้นไปแล้วหรือเปล่าเหมือนว่าเขาจะได้ยินเสียงเพื่อนเราแล้วเขาก็วิ่งไปฆ่าเพื่อนเราหรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่นะเพื่อนเรายิงบอทอยู่ เอ้าเจอแล้วโอ้เจอแล้วผมเจอแล้วโอ้โห เจอแล้วจ้า เจอแล้วเจอแล้วเมื่อกี้มึงบีบแตรใส่ใคร เมื่อกี้มึงบีบแตรใส่ใครเมื่อกี้บีบแตรใส่ใครมานี่ดีเราเรียบร้อยลงไปเป็นขี้ดิเก็บของก่อนแล้วก็โอ้ข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัวขอซอยหน้าหน่อยแล้วกันนี่นะ นี่นะหัวแตกหัวแตนไปดินะเก็บของไว้ก่อน โอ้โหบังอาจมาบีบแตรแล้วไม่บีบแตรนะผมไม่ตามแล้วนะ มาบีบแตรตามบอกอย่างนี้ต้องตามดิบีบแตรโอ้โหไม่ได้เลย โอเค ตอนนี้ยังฆ่าไม่ถึงสิบคนเลยนะครับคือหนึ่งคือเพื่อนเราโหดด้วยสองก็คือคนไม่ค่อยมีด้วยนะครับเราไปตามเพื่อนอะไรอย่างงี้เขาก็เก็บกันหมดแล้วนะแล้วเราฉีกออกอ๋อโอ้เพื่อน เพื่อนล้มเพื่อน ล้มเป็นลอลิงด้วย <laughs> เรือลิงมันจะเป็นรอเรือกระดกลิงทำไมวะเนี่ย โอเคเพื่อนล้มนะครับตอนนี้เหมือนว่าจะ มีรถมาตรงนี้ยังโอ้โหเพื่อนเราเพื่อนเบอร์สองเล่นปั๊มเป็ดถือคู่บอมนะครับซึ่งมันโกงมากมันโหดมากเลยเขาเล่นเก่งด้วยครับ ไม่ได้บอกว่ามันเล่นง่ายนะผมพูดเลยมันไม่ง่ายครับเหมือน เค อาร์ เอ็ม ใน เอ็ม พี อ่ะคนเอ้ย เอ้ยไปไหนครับไปไหนครับโกตีนี่เรียบร้อยไปดีนะฮะเหมือน เค อาร์ เอ็ม ใน เอ็ม พี นะครับคนบอกว่าเล่นยากเฮ้ยคนบอกว่ามันโกงครับอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยบอกว่ามันโกงแต่จริงมันเล่นยากนะครับแต่ว่าผมได้ยินเสียงว่ะ เสียงตีนไปไหนก็โดดไปไหนนี่คนแน่นอนสไลด์มาอย่างนี้ถือแต่โอ้โห ไม่ได้แหลกนะฮะไม่ได้แหลก ใครที่ยังไม่ดูนะครับลองย้อนคลิปกลับไปดูได้ของเมื่อวานนะผมสอนเล่นปั๊มเป็ดไปแล้วนะครับวิธีการกระโดดยังไงให้โกงนะครับวิธีแบบกระโดดสูงๆตามเหมือนคนเก่งๆเขาเล่นกันผมสอนไว้หมดแล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่ดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้ในคลิปเมื่อวานนะครับวิธีการเล่นปั๊มเป็ดนะคู่กับบอมนี่สบายมากเลยนะครับยิ่งโดดสูงโดดเร็วอย่างนี้นะฮะ โอเคตรงนี้มีคนสเก็ตบูดคนสเก็ตบูดแล้วมีคนยิงกันอยู่ข้างบนด้วยโอ้โห โอเคมันอยู่นี่ไงนี่ มาดิครับยังไงครับผมหาตัวไม่เจอผมยิงเพื่อนเมื่อกี้ โอเคเราได้คิวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดคิวผมผมผมโอ้ย พูดไม่ถูกนี่ปั๊มเป็ดดีกูอีกแล้วเพื่อนฆ่ามันปั๊มเป็ดเราไม่สู้นะถ้าผมจะสู้ปั๊มเป็ดผมต้องเล่นปั๊มเป็ดเหมือนกันนะครับถึงจะกระโดดสู้มันได้นะเอาไว้หนีหาจังหวะแต่ถ้ายืนพื้นอย่างนี้ผมไม่สู้อ่ะ แล้วหนีก่อนเนี่ย ให้เพื่อนฆ่าไปนะครับ บอกว่าข้างหน้าจะมีคนนะโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้เซลิงหนีก่อนโอเค นี่ไงครับนี่ไงครับมาดิครับโอ้โห Fennec เพื่อนสุดยอดจริงๆเลย นะฮะธรรมดาครับผม เรามันสาย เอ อาร์ นะปืน เอ อาร์ มันยิงระยะใกล้ ต่อให้เป็น เอ็ม สิบสาม ที่ยิงเร็วก็เถอะนะครับมันสู้ Fennec สู้ Mac สิบไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันสู้ปืนอื่นได้สบายนะครับถ้าเป็น เอ อาร์ เหมือนกันนะ โอเคเอ้ย โอ้โหไม่เนียนนะจ๊ะ น้องแถบจ๋าเอ้ยโอ้โหข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัวยังไงขอยิงก่อนนะกัน ยังขอยิงหน่อยกันอ้าวเชี่ยกูโดน กูโดนแถบคนตายลัด อ๋อโอ้ยโอ้โหปั๊มเป็ดอีกแล้วไอ้นี่ยังไม่ตายอีกเหรอโอ้โหโอ้โหแต่คนนี้เล่นไม่เก่งนะคนนี้ไม่ไม่เก่งนะคนนี้ไม่เก่งนะครับ <laughs> ถือว่าไม่เก่งนะถือว่าไม่เก่งนะโอ้โหโดดโบซั่วโดดโบซั่วเลยนะ นะครับ โอเคโดดเป็นแต่ว่า ยังยังไม่แม่นนะน้องนะเจ๊อ้าวจบซะแล้วอ้าวงง <laughs> อยู่ดีก็จบกำลังพูดเลยนะก็ฝากกันแล้วก็แชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมสิบสองคิว สองพันหกร้อย damage ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เอ็ม สิบสาม นะครับมันเบานะครับคนเลยไม่ค่อยเล่นกันนะก็ประมาณนี้แล้วแค่นั้นเลยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ